การเจริญปัญญาโดยการคิดแบบโยนิโสมนสิการ การคิดพิจารณาอย่างละเอียด ถี่ถ้วนและลึกซึ้ง ด้วยการคิดที่ถูกวิธี มีระเบียบและสร้างสรรค์ คิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย คิดแบบมีเหตุผล พิจารณาว่าที่เป็นสุข หรือเป็นทุกข์นี้เกิดขึ้นโดยมีอะไรเป็นปัจจัย ต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร คิดแบบแยกแยะส่วนประกอบ การคิดจำแนกแยกแยะองค์รวมของสิ่งต่างๆ ออกเป็นองค์ย่อย ทำให้มองเห็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบย่อยเหล่านั้น ว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร แบบสามัญลักษณะ คิดแบบไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คิดแบบรู้เท่าทันธรรมดา ชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนี้เอง เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์ เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่แน่นอน คิดแบบบริษัท การพิจารณาปัญหาว่าคืออะไร มีอะไรเป็นสาเหตุ สมุทัย เป้าหมายของการแก้ปัญหาคืออะไร นิโรธ หนทางเพื่อบรรลุเป้าหมายเป็นอย่างไร ว่าคิดแบบบรุษธรรมสัมพันธ์ การคิดแบบสัตบุรุษอันเป็นคุณสมบัติของคนดี คิดตามหลักการและความมุ่งหมาย รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักบุคคล รู้จักชุมชน คิดแบบเห็นคุณเห็นโทษและเห็นทางออก มองในเชิงคุณค่าว่าสิ่งนั้นๆ มีคุณในแง่ไหน มีโทษในด้านใด แล้วก็พิจารณาหาทางออก คิดแบบคุณค่าแท้และคุณค่าเทียม รู้จักแยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่ว สิ่งแท้จริงสิ่งปลอมอย่างมีเหตุผล คิดแบบพวกเราคุณธรรม คิดหาประโยชน์ในการกระตุ้นและส่งเสริมความดี คิดแบบเป็นอยู่ในขณะปัจจุบัน คิดอยู่ในปัจจุบัน ไม่รำพึงถึงอดีต และไม่กังวลถึงอนาคต คิดแบบวิปัสสวา คิดแบบรอบด้าน เห็นแยกมองสิ่งต่างๆ ในหลายมุมมองอยู่ การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลให้เกิดการกระทำที่เป็นกุศล